สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำนายดวง Pick A Card กันนะคะ ในหัวข้อเขารู้สึกอย่างไร คู่แท้ทางจิตวิญญาณหรือว่า twin flame ของคุณนะคะ เขารู้สึกอย่างไรคู่แท้ทางจิตวิญญาณหรือว่า twin flame ของคุณค่ะ กองที่หนึ่งน้องกระต่ายนะคะ มาถึงกองที่สองน้องแมว น่ารักอะ มาถึงกองที่สาม น้องหมา น่ารักไหม ต้องหาอะไรน่ารักน่ารักมาเล่น นะคะ ให้ดู <laughs> กระต่ายแมวหมา โอเค เลือกเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคำตอบนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกน้องกระต่ายนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคู่แท้ทางจิตวิญญาณเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ วันนี้มี prop มี prop นะคะ เป็นเอ่อ Tarot ค่ะ เจ็ดสิบแปดใบ ขออนุญาตดูดวงเลยนะคะ วันนี้เราใช้สำรับนี้แบบราคาสูงมากนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้กัน เอ่อ Victorian Romantic Tarot Card นะคะ ขออนุญาตวางกองที่หนึ่งไว้ น่ารักมาก นะคะ โอเค เอ่อ คู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณนะคะ หรือใน ในภาษาอังกฤษเราจะใช้ Twin Flame นะคะ เราจะใช้ในเรื่องของ Twin Flame Energy นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน กลุ่มแรกนะคะ กลุ่มที่หนึ่ง เห็นไหม อย่างนี้ดีกว่าเนาะ เอ่อ กลุ่มที่หนึ่ง เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ Four of Cups นะคะ Four of Cups Ten of Swords คู่แท้ทางจิตวิญญาณรู้สึกไงกับคุณคะ Two of Cups So beautiful นะคะ ขอ clarify สามใบนี้เลยนะคะ เอ่อ ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่หนึ่งครูไอขออนุญาต เอ่อ พูด แต่ละใบให้เพื่อนๆได้ ได้ฟังกันเลยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ครูไอเห็นว่าใน ในตอนนี้เนี่ย เขา คุณเห็นไหมว้าย prop prop คืออยากโชว์อยากโชว์ก็ต้องแบบดันไว้สุดฤทธิ์เลย คือสี่ถ้วยเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเขาอยู่ในงานเลี้ยงเขาอยู่ในที่ไหนก็ตามนะคะตอนนี้ควายว่าเขาน่าจะอยู่แบบปาร์ตี้หรือว่าอาจจะอยู่ในที่ที่ใดที่หนึ่งที่มันเต็มไปด้วยผู้คนมากมายนะคะแต่ในขณะที่เขาอยู่ในผู้คนมากมายเนี่ย เขาอะ ไม่มีความสุขคุณเห็นไหม สมมุติว่าเขาอยู่ในงานเลี้ยงนะคะคนมาวุ่นวายกับเขาเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามแต่นะคะคนมาวุ่นวายกับเขาเยอะมากเยอะมากเลยแต่เขาไม่มีความสุขคุณเห็นไหมคุณดูหน้าเขาสินะคะคุณดูหน้าเขาไม่มีความสุขเพราะอะไร สิบดาบเขาคิดถึงคุณนะคะคุณดูดิมันอึดอัดอะมันเหมือนจมลงไปในกองน้ำอะมันเหมือนแบบหายใจไม่ทั่วท้องอะเออเพราะเขาอยากเจอคุณเนี่ย เพราะเขาอยากเจอคุณคุณงอนกันอยู่หรือเปล่า Twin Flame นะคะ Twin Flame คู่แท้ทางจิตวิญญาณคุณงอนกันอยู่ไหมถ้าคุณงอนกันอยู่นะคะน้องกระต่ายบอกว่า <laughs> น้องกระต่ายกลุ่มหนึ่งนะคะน้องกระต่ายบอกว่าตัวของเขาเองเนี่ย อุ้ยควายมีมีคำพูดหนึ่งนะคะมันมันอยู่อยู่อยู่มันก็ pop up ขึ้นมา คือควายมีความรู้สึกว่าแบบ เออเดี๋ยวนะมันจะมีภาพนี้คุณคุณเห็นไหม อ่าฮะอ่าฮะเนี่ยคุณเห็นด้านนี้ไหมคือต่อให้เขาจะอยู่ในที่คนเยอะๆเจอคนหน้าตาดีมากมายขนาดไหนเจอคนเป็นขนาดไหนอะแต่เขาไม่สนใจเพราะในหัวใจของเขามันมีแค่คุณคนเดียวเห็นไหมเออเพราะในหัวหัวใจของเขาเนี่ยมันมีแค่คุณคนเดียวนะคะเขาอยากจะ เขาอยากจะเจอคุณเขาอยากจะนั่งจับเจ่าคุยกับคุณนะคะเขา เขาเขา เขาตกหลุมรักคุณเขาเต็มประดาแล้วอะคนคนนี้อะเออ เกินต้านทานนะคะ เอ่ออะไรนะมันมีเพลงหนึ่งของของอะไรนะที่บอกว่าแบบ ถ้าถามว่าคนคนนี้เขารู้สึกยังไงคุณคุณไปฟังเพลงนี้ก็ได้นะ Twin Flame ของคุณอะหรือว่าคู่แท้จิตวิญญาณอะ เออเพลงเพลงนี้จะสื่อถึงใจเขานะวายติ๊งติ๊งได้แบบว่า pop up ขึ้นมาเพลง ช่วยไม่ได้อะไรนะ Can't Help to Fall in Love อะอะไรนะถ้าใครรู้แบบคอมเมนต์คอมเมนต์บอก Can't Help อะไรนะของอ๋อดูซิติดติดอยู่ตรงนี้เอาเป็นว่าแบบ ช่วยไม่ได้เลยที่จะต้องตกหลุมรักคุณอะคุณลองไปฟังนะ Elvis ไหม เออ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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ แล้วเขาจะ take action อะไรตอนนี้เราจับพลังงานของ เขาได้แล้วนะคะคนนี้เป็น เอ่อคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณนะคะ เราจับพลังงานได้อย่างเรียบร้อยแล้ววันนี้มี prop ค่ะวันนี้แบบเราต้องการความอลัง record นะคะแล้วก็ทำเลย นะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อไป ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ เพราะว่าด้วยด้วยความที่ภาพกลัว อุ๊ย นะคะ ไม่ไม่เห็นนะ ครูปิดละ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า โอเคค่ะ เขาจะทำอย่างไรต่อไป justice คือภาพเนี้ย ตัวคุณเป็นคนถือความยุติธรรมนะคะ ตัวคุณเป็นคนตัดสินใจ มันมีสุภาษิตหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวสมอง ตอนนี้เขาเป็นเหมือนลูกไก่ในกำมือคุณนะคะ จะบีบ จะบีบก็ตาย จะคลายก็รอด วิตายละ ดูทรง ดูคุณมีอิทธิพลกับใจเขา สุดยอด เหมือนกันนะ ดังนั้นคนที่แบบมีโอกาสได้มาเจอคลิปนี้นี่ตั้งใจเลยนะคะ คือวันนี้งานเยอะมาก แต่ถึงจะงานเยอะอย่างไร ควายก็มีความรู้สึกว่าวันนี้ฉันต้องออกคลิป Pick a Card นะคะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณ วงเล็บเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ but now คลิปนี้จะอยู่จะอยู่เป็นความรู้สึก real เลยนะคะสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ สาม ชั่วโมงนะคะ สาม สาม สัปดาห์ไม่เกินเนี้ย ห้วง ห้วงความรู้สึกของคนคนเนี้ย มันจะอยู่ในห้วง สาม สัปดาห์ ดังนั้นเชื่อมั่นได้เลยนะคะ การมาเจอคลิปนี้ไม่มี ไม่มีการบังเอิญ ทุกอย่างถูกจัดสรรไว้หมดแล้วนะคะ คุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะ อาจจะตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเห็นนะคะ เอ่อ ถ้าถามว่ามี มีใครบางคนต้องการอยากที่จะแบบดึงคุณออกจากกันเนี่ย มันสามารถจะดึงคุณออกจากกันได้ไหม ยากค่ะ นะคะ ทีนี้หลายคนอ่ะ เอ่อ เห็น เห็นคอมเมนต์นะ จริงๆอ่านคอมเมนต์นะ หลายคน หลายคนก็จะบอกว่า เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อิน อิน นะ ก็บอกแล้วว่า general reading นะคะ มันอาจจะมีที่แบบตรงหรือไม่ตรง ถูกไหม เออ มันอาจจะมีที่ตรงหรือไม่ตรง ดังนั้นคืออยากจะให้คุณแบบใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเนาะ แล้วก็ถ้าใครแบบอยากจะเจาะลึกว่าไอ้คนคนนี้เนี่ย เป็น twin flame ของคุณหรือเปล่า ทำไมไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ มันดูเหนื่อย มันดูล้าจังเลย คุณสามารถที่จะมาเช็คในเรื่องของความเข้ากันได้ร้อยมิตินะคะ ร้อยมิติความสัมพันธ์ twin flame ได้นะคะ ถ้าได้สนใจก็แอดไลน์มาสอบถาม ทีนี้สิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือ Kru Ai เห็นว่าเขาจะเข้ามาหาคุณ แน่นอนค่ะ คุณ คุณจะได้รับการติดต่อจากเขาภายใน สอง ชั่วโมง สอง สัปดาห์ไม่เกินนี้ บอกเลยว่าไม่เกิน ไม่เกิน สอง ชั่วโมง ยี่สิบสอง ชั่วโมง สองสัป สอง ไม่เกิน สอง ชั่วโมง ยี่สิบสอง ชั่วโมง คุณจะได้รับการติดต่อจากเขานะคะ Two of Swords ก็คือ message นะ เออ แล้วน่าจะเดิน เดินง้อ เดิน เดินเครื่องง้อคุณ หลังจากง้อคุณได้แล้วมีการนัดหมายนะคะ ต้องการอยากที่จะแบบมาเจอคุณอย่างเร่งด่วน ควายมองว่าคนคนนี้แบบ มันทนไม่ไหวแล้วอะ เออ มันหยุดไม่ได้แล้วอะ คือเขาอยากเจอคุณมาก พลังของเขามันสูบฉีด พลังของเขามันเหมือนกับ อู้ มัน มันเป็นช่วงที่เขาแบบ เอ่อ ติดคุณมากเลย แล้ว crazy in love คุณมากช่วงนี้ ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไร Kru Ai บอกเลยว่า เขา crazy คุณมาก ช่วยไม่ได้ที่จะตกหลุมรักคุณนะคะ เออ ลองไปฟังเพลงที่ครูแนะนำนะคะ จำชื่อเพลงไม่ได้ <laughs> อ่ะ สรุปสุดท้ายค่ะ อันเดิมอีกแล้วเหรอ เอ๊ะ ไม่ อันนี้เราหยิบ หยิบ หยิบ หยิบเดิมนะคะ เอาใหม่ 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 ใหม่ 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 โอ้ ว้าย The Lover แม่ The Lover แม่ แม่เห็นไหม The Lover อันนี้ได้ อันนี้ได้ นี่ capture ไป capture ไป นะ The Lover จบแล้ว ใครมาเจอคลิปนี้คุณจะ Lucky in Love พูดได้คำเดียวพลัง แปดสี่แปด นะคะ ใคร ใคร แม่ โอเคค่ะ ใครมาเจอคลิปนี้นะคะ พลัง แปดสี่แปด คุณจะ Lucky in Love นะคะ ดังนั้นอย่าลืมขอบคุณคลิปนี้ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณที่ได้เจอกัน ขอบคุณที่กดเข้ามาฟังนะคะ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณคลิปนี้ แล้วก็ believe ในความรักของคุณนะคะ คุณจะได้เจอเอ่อความรักที่แท้จริงในเร็ววันนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกน้องแมวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขารู้สึกอย่างไรนะคะ นี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ Twin Flame Energy นะคะ ตอนนี้มีไพ่ขึ้นนะคะ Kru Ai เห็นในเรื่องของ Six of Pentacles นะคะ นะคะ Six of Pentacles Ace of Cups ว้าว นะคะ นะคะ Eight of Cups To the Moon อื้อหือ Energy ลึกซึ้งมาก คู่ Twin Flame ของคุณเนี่ย The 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 Devil ว้าว Devil นะคะ Devil โทษที โอเค เราต้องปิด ขออีกหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ Twin Flame Energy คู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ อืม เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ว้าว Ten of Swords Energy ตรงนี้เป็น Energy สีเทา Energy สีดำนะคะ เป็น Energy ของความเศร้าของคู่ของคุณ เอาเป็นว่าใครก็ตามแต่นะคะ ที่ ที่มาเจอคลิปนี้เนี่ยต้องบอกว่าพลังที่วายได้ตรงนี้เนี่ยค่ะนะคะ เป็นพลังของความเศร้า เป็นพลังของการเจ็บปวดนะคะ เป็นในช่วง ช่วงที่เขากำลังได้รับบทเรียน คู่ Twin Flame ของคุณกำลังได้รับบทเรียนนะคะ แต่หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบเออไม่ได้ติดต่อเราหรือไม่ได้ทำอะไรเลย มันเป็นเพราะตัวของเขาต้องการอยากจะอยู่แบบฤาษีอยากจะแบบเป็นอยากอยู่เฉยๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องแบบเอ่อทบทวนบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือเรียกได้ว่าในตอนนี้อย่างที่ Kru Ai เห็นนะคะ คุณเห็นในในเรื่องของสิบดาบไหมคะ เอ่อหมดแรง คือตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาแบบสับสนหมดแรง เขารู้สึกว่าทำไมความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันดูยุ่งเหยิง มันดูเหนื่อยอย่างนี้นะคะ คือพลังตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวครูให้ดูนะ เขารู้สึกว่าเหมือนคุยกันไปเท่าไหร่มันก็ว่างเปล่า คุยไปไม่เข้าใจสักที ทำไมตอนแรกมันดีนะคะ เออ ทำไม ทำไมตอนแรกมันดี แต่ทำไมตอนนี้มันดูไม่เข้าใจกัน กลุ่มนี้คุณไม่ได้คุยกันมาห้าสัปดาห์ แปดสัปดาห์ หรือห้าวัน แปดวันแล้วนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยทะเลาะกัน หันหลังให้กัน ใครที่เข้ามาเลือกกลุ่มที่สอง เขารู้สึก sad นะคะ เขารู้สึกเสียใจมาก และตอนนี้เขาคิดถึงคุณ ในช่วงเวลานี้ The Moon ขึ้น คุณมาดูช่วงเวลาไหนก็ตามแต่นะคะ คลิปของเราไม่มีวันหมดอายุ คุณนับไปเลย สิ่งแรกที่ครูเห็นในเรื่องของความรัก ในเรื่องของ feeling ของเขาคือความคิดถึงนะคะ เขาคิดถึงคุณแบบมากนะคะ เอ่อ มันแพ้กลางคืนแล้วกัน เออ จำได้ แล้วที่บอกว่าใช้เพลงนี้ในหลายคลิปนะคะ ถ้าใครติดตามตั้งแต่แอปแดง เออ เออ โทษทีค่ะ เออ ใช่ใช่ เพราะว่า คือต้องบอกงี้ก่อนว่า เออ เพลง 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 เพลงนี้มันตอบโจทย์จริงๆนะ คำว่าแพ้กลางคืนนะคะ เป็นเพลงเก่าแล้ว ของครูไอแบบอายุเยอะแล้วอะนะคะ ถ้า ถ้าใครอยากรู้ว่าแพ้กลางคืนมันมีความหมายยังไง ลองไปค้นดูของโปเตโต้นะคะ คุณจะเข้าใจความรู้สึกเขามากขึ้น เอาเป็นว่ากลุ่มนี้เนี่ยเดี๋ยวมีโจทย์ มีโจทย์ให้ไปทำ ถ้าชัดเจนที่สุดเลยนะว่าเขาอะรู้สึกไงกับคุณตอนนี้ ตอนนี้เขารู้สึกคล้ายเพลงแพ้กลางคืนของโปเตโต้มากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ และ สิบแปดบวก <laughs> คนคนนี้คืออยากใกล้ชิดคุณน่ะ อยากมาเจอหน้า อยากมากอด อยากมาแบบ skinship อยากมาทำอะไรที่ใกล้ชิดนะคะอ๋อฮะเนี่ยดูสิ Devil ขึ้น passion แรงกล้าเลยนะคะอ่ะแล้วถ้าบอกกับคุณได้เขาอยากบอกอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ถ้าเขาอยากบอกกับคุณได้เขาอยากบอกอะไรคะ <coughs> คู่แท้ทางจิตวิญญาณ Twin Flame Energy เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะโอ้เขาอยากบอกอะไร คุณเชื่อป่ะ เมื่อกี้อะกำลังสับไพ่แล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมาให้ดู อัศวิน เหรียญ ขออนุญาตเช็คหน้าไพ่นะคะ เช็คหน้าไพ่ให้ เขาอยากไปเจอคุณ เขาอยากบอกว่าคุณคือดวงใจของเขาอะ อืม เขาอยากบอกว่า โอ๊ย อิน อิน ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไร คือเราอ่านไม่ให้ต้องอินสิ <laughs> ไม่ได้เลือก กองนี้ไม่ได้เลือก เดี๋ยวจะบอกว่า อุ๊ย เลือกกองนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ แล้วไม่บอกด้วยว่าเลือกกองไหน บางคนแบบว่าอิน อันนี้ก็แซวๆเนาะ เออ แต่ก็ต้องยอมรับว่าปีอากงปีอากาน่ะ แม่หมอหรือว่า Kru Ai ก็ต้องแบบ เลือกเล่นด้วยไม่ไม่สนุก ไม่ได้เลือกกองนี้จ้า แต่แค่อิจฉาคนกองนี้ คือมีความรู้สึกว่าแบบนางคลั่งรักมากนะคะ ใครที่แบบว่ามาเลือกกองนี้ต้องบอกว่าคนคนนี้คลั่งรักคุณมากนะคะ ปิดคลิปดีไหม มัน มัน มันตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณอีกคะ With the Wheel of Fortune เขาอยากจะบอกว่าคุณเป็นของเขา เขารู้ตั้งแต่แรกพบตั้งแต่ที่มองตาคุณแล้วว่าคุณคือของเขา ไม่ว่าคุณกับเขาจะทะเลาะกันเลิกกันไปกี่ครั้งนะคะ สุดท้ายก็ต้องเป็นของเขานะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ขอให้คุณมีความเชื่อมั่น believe ทุกอย่างเป็นไปได้ แล้วเขาอยากจะบอกว่าเขาดีใจนะคะที่ ที่ได้เจอคุณ ในตอนนี้เขาเตรียมวางแผนนะคะ ที่อยากจะสัญญากับคุณ อยากจะให้สถานะมันชัดเจนมากขึ้นนะคะ ใครที่แบบยังไม่ชัดเจนต่อไปสถานะของคุณจะมีความชัดเจนมากขึ้น อย่างเช่นถ้าคุณเป็นคนคุยอะ ควายเห็นในเรื่องของแบบอยากจะเลือกสถานะเป็นแฟน หรือว่า เอ่อ ถ้าสมมุติว่าคุณแบบ เอ่อ เป็นแฟนกันเขาอาจจะขอคุณหมั้นหรือว่าแต่งงานนะคะ อาจจะมีข่าวดี เอ่อ อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณแล้วนะคะ ว้าว King of Cups King of Cups นะคะ ราชาถ้วย หมายถึงอะไร คือเขาอยาก เขาอยาก celebrate อะ เขาอยากพาคุณไปทาน ทานอาหารร้านหรูๆ เขาอยากพาคุณไปแนะนำให้ครอบครัวรู้จักนะคะ เขาอยากเปิดตัวคุณ เขาอยาก grand opening คุณมากเลย คุณรู้ตัวเปล่า ดังนั้นถ้าใครนะคะ เข้า เข้ามาดูคลิปนี้หลายคนก็คือจะแบบว่าอินนะ แล้วก็จะบอกทุกครั้งเลยว่าเดี๋ยวเรามาดูเป็น personal ส่วนตัวไหมคะ เพราะตอนนี้มีหลายโปรโมชั่น ไม่ว่าจะเป็นโปรในเรื่องของ เอิ่ม Destiny Matrix นะคะ หรือเป็น Twin Flame Energy หรืออาจจะเป็น Soulmate Energy หรือแม้กระทั่งการโทรคุยเป็น Tarot Card Reading ถ้าท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะคะ ตอนนี้กลับมารับคิวแล้วหลังจากหายไปหลายเดือนนะจ๊ะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวสิ่งที่เขาจะ take action ต่อไปนะคะ สิ่งที่เขาจะ take action ต่อไปคืออะไร สิ่งที่เขาจะ take action อ้าว น้อง น้อง น้องหลุด น้องหลุด น้อง lose น้อง lose เอาไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ เห็นไหม เป็น Three of Pentacles ยังไงก็จะต้องมาหา มีการ message มาบอกว่า I เอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> I มีการ message มาบอกว่า เออ ฉันกำลังจะไปหาเธอนะ ฉันจะพาเธอแบบไปกินอาหารร้านดีๆ อะไรอย่างนี้นะคะ เอาเป็นว่าในช่วงเวลานี้ สาม วัน สาม สัปดาห์นี้ยังไงก็ต้องได้เจอเขาคนนั้น ขอเพียงแค่คุณมีความ belief เชื่อมั่นคุณจะได้เจอคนคนนี้แน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ตอนนี้ แปดหนึ่งแปด นะคะ แปดหนึ่งแปดแปด โอเคค่ะ ครูไอเห็นในเลข แปดหนึ่งแปดแปด เป็น angel number สำหรับทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ แล้วก็เลือกกลุ่มที่สอง ขอบคุณคลิปนี้ ขอบคุณตัวเองนะคะ แล้วก็ยืนยันคำตอบด้วยหมายเลข แปดหนึ่งแปดแปด โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่สามนะคะ น้องหมานะคะ วันนี้เราใช้น้องกระต่าย น้องหมา น้องแมวมาให้เพื่อนๆได้เลือกสำหรับกลุ่มสามก็คือน้องหมานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายดวงกันเลย Twin Flame Energy นะคะ Twin Flame Energy คู่แท้ทางจิตวิญญาณ Twin Flame Energy คู่แท้ทางจิตวิญญาณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณตอนนี้ Twin Flame Energy คู่แท้ทางจิตวิญญาณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณตอนนี้นะคะ ขอห้าใบแรกค่ะ Four of Cups ว้าว Page of Pentacles <laughs> คิดถึงอะ Three Three of Wands นะคะ อยากจะแบบว่า อยากจะ เอ่อ ครู ครูเห็นในเรื่องแบบ เหมือนเขาอยากจะบอกว่า อยากตะโกนให้ก้องฟ้าว่าแบบ I love you นะคะ นะคะ แล้วก็ Queen of Wands ว้าว คุณมีอิทธิพลกับใจเขามากเลย ตอนนี้เขาคิดถึง แล้วก็ คุณดูสง่างาม คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูเก่ง คุณ เขาหลงใหลคุณมากนะคะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณ ตอนนี้เขาแบบหลงใหลคุณมากอะนะคะ แล้วก็ Two of Pentacles เขาอยากเห็นคุณมีความสุข เออ เขาอยากจะแบบเซอร์ไพรส์ เขาอยากที่จะทำอะไรก็ได้ให้ ให้ความรักครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้จริง แสดงว่ากลุ่มนี้เนี่ย Twin Flame ของคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันเนาะ หรือไม่ก็เป็น Twin Flame ที่เพิ่งเจอกัน หรือไม่ก็เป็น เป็นคู่ที่ทะเลาะ หรือบางคนอาจจะเลิกกัน เราก็ไม่ได้คุยกันประมาณ หกถึงเก้า เดือน หรือ สาม เดือนเนาะ เออฮะ เออ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าแบบเขาเป็นใครอ่ะ คนนี้เป็น the เอ่อ เป็นคนคิดเยอะคิดมากอะนะคะ เป็นภาพ The Hangman ก็คือเป็นคนที่ปากหนัก เป็น เป็นคนปากหนัก เป็นคนอีโก้สูง เป็นคนที่คาดเดาไม่ได้ เดี๋ยวมา เดี๋ยวไป ช่วง ช่วงไปไม่บอกคุณหรอก คุณจะสับสนมากเลยคนนี้ แต่เวลามาก็คือมาแบบรักร้อนแรง แต่เวลาไปก็จะไม่บอกคุณเลยนะคนนี้นะคะ โอเคค่ะ Four of Swords เขาฝันถึงคุณ คนคนนี้มีในเรื่องของโทรจิต คนคนนี้มีในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ Third Eye อะ ตาที่สามอะ หรือไม่ก็คุณทั้งสองสามารถ เอ่อ สื่อสารกันผ่านโทรจิตได้ เช่น ช่วงไหนที่แบบไม่ได้คุยกันนะ คุณเคยรู้สึกไหมว่า โหย คิดถึงอะ สักพักเขาทักมา หรือไม่ก็ช่วงไหนที่ใจของคุณมันดิ มันสื่อถึงกันได้เยอะๆอะ เอ่อ ช่วงนั้นเนี่ย จะเป็นช่วงที่คุณแบบ อยู่ๆก็ เอ่อ ได้รับเมสเสจจากเขา หรือ หรือมีอะไรที่ทำให้รู้ว่าเขายังแคร์คุณอยู่อะ เออ จริงๆนะ ถ้าคนไหนที่แบบว่าเลิกกันแบบไปนานแล้วเนี่ย แล้วช่วงไหนที่คลื่นพลังความเชื่อมจิตเชื่อมใจกันได้อะ มันรุนแรงอะ Twin Flame ของคุณนะ จะแบบทนไม่ไหวอะ ยังไงก็ต้องติดต่อคุณ ทีนี้ครูใช้ไพ่ไปหลายใบมากเลยนะคะ ขออนุญาตรวมไพ่ เจ็บคอ นะคะ ขออนุญาตรวมไพ่ เดี๋ยวเรามาพูดแต่ละใบกันเลยค่ะ มา ใช้ไปเกือบสิบใบ ได้ไหม เอามาดูใบแรกกันก่อน นะคะ เอ่อ ขออนุญาตให้ดูนะคะ ใบแรกเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะ ถามว่าค่อนข้างชัดเจนตรงไหนก็คือ คือตื่นรู้ ตอนนี้ Twin Flame ของคุณตื่นรู้ เขารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย คุณมีอิทธิพลกับเขาอะ ไปงานเลี้ยง ไปในที่ที่มีคนเยอะๆ เป็นไงอะ มันก็ไม่มีความสุขอะ เพราะว่าเขาอยาก เขาคิดถึงแค่คุณอะ เออ เขาคิดถึงแค่คุณคนเดียวนะคะ โอเค แล้วก็ Page of Pentacles ชัดเจน นะคะ ภาพนี้ชัดเจนนะคะ เขาคิดถึงคุณ เขาฝันถึงคุณ ใคร ใครมีปัญหากับคู่ Twin Flame ของคุณนะคะ เห็นไหม ฟิลเตอร์หลุดฟิลเตอร์ <laughs> ไม่มีฟิลเตอร์ก็ได้นะจ๊ะ แต่อยากใช้ฟิลเตอร์ คือใคร ใครที่มีปัญหากับคู่ของคุณอะ คือคนคนนี้คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงมากๆ โอเคค่ะ ถ้าส่งสัญญาณได้ เขาอยากจะส่งสัญญาณให้รู้เลยนะคะ ว่า อุ๊ย เขาแบบ เขาชอบคุณ เขา เขา เขาอยู่ไม่ได้อะ อยู่ไม่ได้อะ ถ้าไม่มีคุณอะ เออ เขา เขา เขารู้สึกว่าใน ในทุกๆวันน่ะค่ะ ในช่วงที่ทะเลาะหรืออะไรกันก็ตามแต่เนี่ย มันบีบหัวใจเขานะ เออ มัน การที่แบบไม่ได้คุยกับคุณเนี่ย มันเหมือนมีอะไรหายไป คุณเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน กลุ่มนี้อาจจะ reunion ภายใน ห้า วันนี้นะคะ สอง สัปดาห์นี้นะคะ ไม่เกิน สาม สัปดาห์มีโอกาสที่จะ reunion กันอยู่แล้วนะคะ คุณมีอิทธิพลกับใจเขาอย่างที่บอกนะคะ จะเป็นแบบลักษณะของ Queen ไม้ คือตอน ตอนที่ไม่ได้คุยเนี่ย หรือแม้กระทั่งแบบอยู่ในที่ที่คนเยอะๆเนี่ย เฮ้ย ตัวเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะ นะคะ ค่อน ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับใจของคุณมากๆ คุณน่ะมีอิทธิพลกับใจของเขา เห็นไหม เขาเลยอยากที่จะสร้างเซอร์ไพรส์บางอย่างนะคะ เขาอยากจะสร้างเซอร์ไพรส์บางอย่างมาให้คุณ เนี่ย เขาอยากจะทำให้คุณ happy เขาอยากจะทำให้คุณมีความสุข เขาอยากจะทำให้คุณหัวเราะได้ เออ แน่นอนแหละ ถ้าคุณแบบมีปัญหาอะไรกันน่ะ เดี๋ยวนับจากนี้เนี่ย มันจะดีขึ้น ทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้คุณมีปัญหากันแน่นอน คือไพ่ใบนี้พูดถึง Five of Cups นะคะ มันหมายถึงการทะเลาะเบาะแว้ง การมีปัญหานะคะ ความรักไม่เป็นดั่งใจหวัง อยู่ในช่วงของ separation อยู่ในช่วงของการห่างกันนะคะ เอ่อ หลายคู่นี่ก็คือแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ คุณเป็นอย่างไร เขาเป็นอย่างนั้น ดังนั้นคือการทำนายดวงนะคะ อันไหนที่ตรงกับคุณรับไป อันไหนไม่ตรงทิ้งไว้ตรงนี้ เพราะการทำนายดวงของเราจะบอกเสมอว่าเป็น general reading นะคะ แต่ถ้าคุณแคลงใจ คุณสามารถที่จะติดต่อดูดวงส่วนตัว personal ส่วนตัวได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Twin Flame Energy ร้อยมิติความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้ไพ่ The Hangman ตื่นรู้ ห้า ชั่วโมงไม่เกิน สอง สัปดาห์ไม่เกินห้า ไม่ ห้า ชั่วโมงนี้ไม่เกิน ห้า วันหรือไม่เกิน ห้า สัปดาห์นี้ คนคนนี้ตื่นรู้ยังไงก็ต้องมีการ contact คุณ จะเป็นในช่วงของการ reconciliation คือการกลับมารักกันนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูบทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณ คุณกับเขานิดหนึ่ง ขอสามใบเท่านั้นค่ะ โอ้ ช่วงนี้ เอ่อ เป็นหวัดนะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วย ได้ข่าวว่าโควิดก็ระวะ ระบาดอีกแล้ว เพื่อนๆก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ Page of Wands ดูดูเหมือนเขาส่องคุณ พูดแล้วก็หัวเราะ ดูดิ รักต่างวัยหรือเปล่ากลุ่มนี้ คุณดิวกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือเปล่า อืม ถามว่าเขาจะ take action อะไรอ่ะ ก็ยังไงก็ต้องส่งข้อความมานะคะ ยังไงก็ต้องส่งข้อความมา ว้าว The Sun ว้าว จบละ อันนี้คือ the best capture ไหม capture ไหมที่รัก อืม คือกลุ่มนี้ยังไงก็ได้คืนดีกันสูงมากอะ แล้วใครแบบ make sure ควายว่ามาจองคิวดู general reading เป็น personal ส่วนตัวคุณดีกว่านะคะ เดี๋ยวตอนนี้ครูเห็นนะครูเห็นเลขออก หมายถึงว่าเราจะใช้ angel number ที่ปรากฏขึ้นมานะคะ สองศูนย์หนึ่งแปด สองศูนย์หนึ่งแปด หน้าจอครูนะคะ ดังนั้น The Sun ขึ้นเป็น outcome เป็นบทสรุปในเรื่องของความรักระหว่างคุณกับเขา เอ่อ ก็ใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้ไม่มีเหตุบังเอิญแน่นอน ต้องมีอะไรบางอย่างโดนจิตโดนใจ ต้องมีอะไรบางอย่างทำให้คุณได้มาเจอคลิปนี้ ดังนั้น อันไหนที่เป็นตรงกับคุณก็น้อมรับไปนะคะ อันไหนไม่ตรงก็ทิ้งไว้นะคะ ถ้าใคร เอ่อ มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ดวงเราหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า แนะนำว่ามาเช็คเป็น personal อันนี้น่าจะเป็นดวงของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ แต่อันนี้มัน general reading อันไหนที่ตรงรับไปไหนไม่ตรงก็ทิ้งไว้ณตรงนี้นะจ๊ะ ยืนยันคำตอบด้วยหมายเลข สองศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ขอบคุณคลิปนี้ ขอบคุณตัวเอง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามทุกแพลตฟอร์ม Kru Ai ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ยืนยันคำตอบด้วยหมายเลข สองศูนย์หนึ่งแปด สวัสดีค่ะ